6 วิธีจัดการความรู้สึกแย่ๆ วิธีที่ 1 เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ให้คิดเสมอว่าคนเรามีข้อดีข้อเสีย จุดเด่นจุดด้อยต่างกัน เราอาจไม่ถนัดในเรื่องที่คนอื่นถนัด แต่อาจเก่งมากในเรื่องที่น้อยคนนักจะทำได้อย่างเรา วิธีที่ 2 ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ไม่มีใครไม่เคยทำผิด นอกจากคนที่ไม่ทำอะไรเลย ให้อภัยตัวเอง เก็บเอาความผิดพลาดมาเป็นบทเรียน คราวหน้าจะได้ไม่ทำพลาดอีก วิธีที่ 3 ให้เวลาตัวเองได้เสียใจ อยากร้องไห้ก็ร้องไปเถอะ เอาให้มันสุดๆ พอหยุดร้องแล้วก็เดินหน้าต่อ ตั้งใจทำมันใหม่อีกครั้ง วิธีที่ 4 ลืมเสียบ้าง เพราะเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้อีก การคิดย้ำๆซ้ำๆ มีแต่จะสร้างความเจ็บปวด ลืมๆมันไปดีกว่า วิธีที่ 5 คิดหลายแง่มุม ขนาดเหรียญยังมีสองด้าน เรื่องที่เราตัดสินใจไปแล้ว ถ้ามันยังไม่ดีพอ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะแย่ที่สุด แต่มันอาจจะเหมาะกับสถานการณ์นั้น หรือในเวลาขณะนั้นก็ได้ วิธีที่ 6 ทำบุญทำทาน ลองหันไปทำบุญที่วัด โรงพยาบาล สถานสงเคราะห์ หรือทำบุญช่วยเหลือสัตว์บ้าง เพราะการที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่น ช่วยชีวิตสัตว์ เป็นการทำความดี ทำให้รู้สึกตัวเรามีคุณค่า ความรู้สึกแย่ๆ ก็จะค่อยๆดีขึ้น